ว้าวสวยมากค่ะ นี่สวยมากๆเลยค่ะถ้าเราทำแบบนี้นะคะ อันนี้วันนี้นะคะก็จะมีไอเดียมาปลูกต้นไม้ให้เพื่อนดูกันนะคะต้นไม้เหล่านี้สามารถใช้ฟอกอากาศแล้วก็คลายร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ นะคะแต่วันนี้นะคะกุหลาบแดงจะมาทำ ไอเดียใหม่ด้วยฝาพัดลมเก่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งทิ้งนะคะไปดูกันเลยว่ากุหลาบแดงทำอย่างไรให้ออกมาสวยแบบนี้กันนะคะเพื่อนๆไปดูกันค่ะ สวยมากเห็นไหมคะ นี่ค่ะสวยจริงๆแป๊บเดียวก็สวยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทำยังไงนะคะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะกุหลาบแดงก็จะมาทำ ไอเดียปลูกต้นไม้ให้สวยกันนะคะจากฝาพัดลมตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆ ต้องติดตามให้จบนะคะจะได้ไอเดียไปปลูกต้นไม้ประดับบ้านบ้านกันนะคะแบบสวยๆกันค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยว่ากุหลาบแดงทำยังไงค่ะ แค่นี้ค่ะเมื่อได้ฝาพัดลมมาแล้วนะคะเพื่อนๆก็หาลวดนะคะ ลวดเราก็มาร้อยเข้ากันแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ อ่าเราก็พันเอาไว้นะคะ สามอันเลยนะคะ ให้ได้เข้ากลางนะคะให้ได้เข้ากลางกัน สามด้านนะคะเพราะว่า อ่านี่ค่ะ ให้เท่าๆกันนะคะเรายกแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะพับ มันจะได้เท่าๆกัน เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆเนี่ย ได้แล้วนะคะที่แฟนของเราเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงต่อนะคะ และนี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆหาหาถุงขนาดนี้มาหนึ่งใบขอเป็นใบใหญ่ๆนะคะ ที่เราสามารถวางในพัดลมได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะพอได้ถุงมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ มาทำแบบนี้ได้เลยถ้าเพื่อนเพื่อนเป็นไปได้เราก็เจาะสักนิดนึงนะคะเนี่ยแค่รูเดียวก็พอนะคะไม่ต้องเยอะแค่นี้ก็พอค่ะหลังจากนั้นนะคะเรามาเตรียมดินกันค่ะ และดินตัวนี้นะคะเพื่อนหาดินตัวไหนก็ได้และถ้าเป็นไปได้ขอ อ่าดินที่ ไม่แน่นนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราหามะพร้าวสับหรือแกลบนะคะเพราะว่ามันจะไม่หนักเกินไปเวลาเราแฝนนะคะแล้วก็นำมาผสมเข้ากันแบบนี้นะคะเนี่ย เราสามารถใส่แกลบลงไปได้เพิ่ม นะคะเพราะว่า แกลบตัวนี้นะคะของกุหลาบแดงก็จะหมักไปแล้วนะคะแล้วก็ตั้งไว้จนนานมากๆแล้วนะคะเนี่ยพอเราผสมเข้ากันแบบนี้เสร็จแล้วเราก็นำดินตัวนี้นะคะมาใส่ถุงเลยนะคะใส่ถุงแบบนี้เนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็ใส่ถุงเอาไว้นะคะ เราก็กลับปริมาณให้พอดีนะคะ เนี่ย อ่า นี่ค่ะ พอได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเราก็นำฝาพัดลมนะคะ เนี่ยฝาพัดลมออกมาแบบนี้เลยนะคะ ตั้งไว้ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนก็เอาดินตัวนี้ใส่ลงไป นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้ให้ถุงของเราเนี่ยใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้คือยังเล็กไปนะคะ ถุงยังเล็กไปนะคะ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเวลาต้นไม้ที่เราปลูกน่ะ เขาก็จะ ลงมาปิดเต็มพอดีนะคะ นี่แหละค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ทีนี้เราก็หาต้นไม้มาปลูกกัน เป็นต้นอะไรเดี๋ยวต้องมาเลือกก่อนนะคะ ว่าเราปลูกต้นอะไรให้เหมาะสมนะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะมาปลูกต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นกริดปลาช่อนหรือต้นอะไรไม่ทราบนะคะ แต่ว่าเขาจะสวยดีแล้วก็เป็นไม้อวบน้ำเวลาปลูกออกมาแล้วก็จะสวยเร็วทันใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถอนมาหรือเราเด็ดมาก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้อยากให้เห็นแบบรวดเร็วเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ปลูกลงไปแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือแบบว่าให้เร็วทันใจนะคะ อันนี้คือเร็วทันใจมากๆเลยค่ะ ต้นนี้รับรองได้ว่า เร็วมากๆนะคะ อ่า นี่ค่ะ เราก็เอาดินกลบที่โคนนะคะ เนี่ยค่ะ หรือไม่เพื่อนๆก็หาดินกลบอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า แบบนี้มีรากตั้งนั้นละค่ะ ปลูก แบบรวดเร็วมากๆค่ะ แล้วก็หาดินอื่นมากลบได้เพิ่มอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เราใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีดินก็ต้องใส่ตัวนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาทำการรดน้ำกันนะคะ และนี้ค่ะ เราก็รดน้ำลงไปในแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปล่อยเอาไว้แบบนี้นะคะ สัก สองสาม วันเพื่อนๆก็จะเห็นผลลัพธ์ว่าเขาจะออกมาสวยนะคะ ออกมาสวยแล้วก็แตกเต็มเลยละค่ะ ห้อยมาเป็นพวงเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็จัดแต่งให้เขาเรียบร้อยแบบนี้นะคะ และนี่ค่ะ พอสักพักหนึ่งนะคะ ไม่เกินไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆจะได้ต้นไม้ที่ห้อยลงมาระยะแบบที่เห็นเลยค่ะ แล้วก็จะปิดถุงที่เราปลูกเนี่ยมองไม่เห็นนะคะ ทีนี้จะสวยมากๆค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ เคล็ดลับนะคะ ฝาพัดลมทำให้ง่ายได้ไอเดียมาดับบ้านสวยๆนะคะ เคล็ดลับนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปทดลองทำได้เลยนะคะ และนี่ค่ะ พอเราปลูกไปสักพักนะคะ จะห้อยเป็นพวงแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยถึงฝาพัดลมหรือจะเป็นต้นปลูกใส่กะละมังอะไรก็ได้นะคะ เขาก็จะห้อยจนมาปิดแบบนี้แล้วก็สวยงามแบบนี้ละค่ะเพื่อนๆ ใครที่ชอบไอเดียนี้ก็สามารถที่จะ ลองไปทำกันได้เลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ กุหลาบแดงก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ลองมาทำกันดูนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกุหลาบแดงเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะ ไอเดียนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เพื่อนๆจะได้ต้นไม้ที่ประดับบ้านสวยๆมาเชยชมกันแล้วนะคะ ลองไปทำกันดูได้เลยค่ะ สวยมากๆนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากเห็นแบบนี้นะคะ เราสามารถ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราสามารถหาดอกไม้มาเสริมสวยได้นะคะ เดี๋ยวมาดูไอเดียอีกใหม่อีกทีนึงนะคะ และ เราก็สามารถที่จะหาดอกไม้นะคะ ดอกไม้แบบนี้นะคะ เอามาแซมให้เขาสวยได้นะคะเพื่อน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เทคนิค กุหลาบแดงก็จะทำให้ดูแบบนี้แหละค่ะ เนี่ย นะคะ สวยแล้วใช่ไหมคะ เราก็หาดอกไม้แบบนี้นะคะ มาแซม ให้มีสีสันมากขึ้นนะคะ อันนี้สูงไปแล้วก็ ปักให้เตี้ยนิดนึงนะคะ ดินอาจจะแข็งเนี่ยค่ะ เขาก็สวยมีสีสันแล้วนะคะ ไอเดีย เก๋ๆนะคะ เอาไว้ประดับบ้านค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ง่ายมากๆนะคะ ฝาพัดลมนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งหรือจะเป็น กะละมังเก่าๆนะคะ ลองมาทำแบบนี้ดูนะคะ สวยงามมากๆ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวยมากเห็นไหมคะ